ราศีกุมหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม การดำเนินชีวิตสะดุดทำให้ต้องหางานใหม่ที่ตอบโจทย์กว่า อาจต้องเปลี่ยนงานเพื่อให้มีทางเลือกใหม่ๆในการหาเงิน มีรายได้หลายทางแต่รายจ่ายเยอะทำให้เงินสะดุด รอบข้างช่วยเหลือดีมาก พึ่งพาอาศัยได้ ที่เฝ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมานานแล้วผิดหวัง อาจสมหวังเล็กๆน้อยๆคราวนี้ ที่ไม่เคยเสี่ยงยังไม่ต้องเสี่ยง สุขภาพเจ็บป่วยต้องดูแลดีๆค่ะ ด้านความรักดีต่อใจ ปัญหาชีวิตมีแค่ไหนก็มีพลัง เพราะให้รักเยียวยาใจ คนโสดสนิทเจอคนขยันจีบ อาจเจอจากการทำงาน เป็นที่ปรึกษาทางการเงินได้ มีความสม่ำเสมอ มั่นคง เป็นที่พึ่งทางใจให้ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ได้เดินทางร่วมกัน หรือคุยกันมากขึ้น เหมือนได้ย้อนกลับไปช่วงแรกๆที่คุยกัน รักพัฒนา ได้สถานะแฟน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีเกณฑ์ได้ของขวัญถูกใจจากคนรัก เหนื่อยล้ามาเขาเป็นกำลังใจให้ ที่หวังจะมีบุตรจะสมหวังค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงกับสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 เกี่ยวกับการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และความรัก โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบเวลาเกิดก็จะหาลัคนาไม่ได้ คุณดูโดยใช้ราศีก็ได้ค่ะ เพราะราศีเนี่ยใช้แค่วันเกิดแล้วก็เดือนเกิดก็สามารถที่จะทราบราศีแล้วนะคะ ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีก็ขอให้ดูทั้งสองอย่างประกอบกัน จะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะเกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครู รายละเอียดนะคะ จะอยู่ใน LINE ค่ะ สามารถทัก LINE มาคุยกันได้ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานก่อนเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของเนื้องาน ได้ไพ่ของการเดินหันหลังให้นะ เป็นเรื่องของการจากไปทั้งที่ใจยังไม่ได้พร้อม ก็แปลว่าจะต้องมีการเปลี่ยนงาน แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนงานที่มันเป็นภาวะจำเป็น ภาวะจำยอมนะคะ อาจจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าต้องการจะเปลี่ยนมากนัก ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูไพ่จบไพ่สรุปในเรื่องของ ชีวิตการงานการเงินเนี่ยคุณได้ไพ่สี่ดาบนะซึ่งเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูในไพ่เซตต่อไปนะคะเมื่อมาอ่านผสมกันแล้วเนี่ยคิดว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันอาจจะเจอจุดสะดุดนะคะสี่ดาบเป็นเรื่องของสุขภาพด้วยเป็นปัญหาสุขภาพก็มีโอกาสสูงทีเดียวไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองที่เจอปัญหาสุขภาพทำให้ไม่สามารถที่จะทำงานเดิมได้อย่างเต็มที่หรืออาจจะเป็นคนที่คุณดูแลอยู่นะคะที่มีปัญหาสุขภาพแล้วทำให้คุณเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานนะเพื่อจะทำให้ชีวิตการงานของคุณน่ะมันตอบโจทย์กับการดำเนินชีวิตของคุณมากขึ้นนะคะอาจจะต้องมีการทำงานที่ไม่ใช่เป็นงานประจำเพราะว่าจำเป็นที่จะต้องออกมาดูแลความเจ็บป่วยของใครบางคนนะคะแล้วก็อาจจะต้องไปหางานในรูปแบบใหม่แต่ไม่ใช่ว่าออกจากงานแล้วไม่หางานใหม่นะดูว่ายังไงจำเป็นที่ก็จะต้องมีงานทำละเพราะว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ดูว่ามันสะดุดอยู่เหมือนกันแต่คุณมีตัวช่วยนะคะในช่วงเวลานี้เนี่ยบางทีชีวิตมันต้องเปลี่ยนแปลงไปยกตัวอย่างนะคะในกรณีตัวอย่างก็คือว่าอาจจะไม่สามารถทำงานประจำได้แล้วเพราะว่าในช่วงระหว่างวันเนี่ยจะต้องดูแลนะคนเจ็บคนป่วยนะคะแต่ว่าในช่วงตอนเย็นเนี่ยอาจจะมีใครที่เป็นเครือญาตินะคะใน แวดวงที่สามารถมาช่วยดูแลคนเจ็บคนป่วยให้ได้ในช่วงตอนเย็นหลังจากที่เขาเลิกงานแล้วไอ้ช่วงนั้นแหละเราอาจจะต้องไปทำงานนะไปหางานเสริมหางานอะไรที่ตอบโจทย์นะคะอาจจะต้องเป็นพวกงานที่มันเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรืออาจจะเป็นกรณีแตกต่างกันไปอย่างเช่นว่าเราจะต้องโยกย้ายนะกลับไปดูแลพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดนะอาจจะไม่ถึงขั้นว่าพ่อแม่เจ็บป่วยหนักก็ได้นะคะแต่ว่า พ่อแม่จะต้องการมีคนดูแลนะคะทีนี้เราอาจจะทำงานคนละจังหวัดเราก็เลยอยากที่จะต้องโยกย้ายไปทำงานที่ใกล้ๆท่านนะคะอันนี้คือตัวอย่างของเหตุการณ์ที่จริงๆเราก็ไม่ได้อยากที่จะออกจากงานตรงนี้หรอกมันก็ไม่ได้ดูว่าเสียหายอะไรแต่ว่ามันมีความจำเป็นในชีวิตบางอย่างนะที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเพื่อที่การงานมันจะต้องตอบโจทย์นะคะทีนี้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยคุณมีตัวช่วยนะเพราะว่าไพ่ของคนรอบข้างเนี่ยดีทั้งหมดคุณจะมีเจ้านายนะที่สนับสนุนเมตตาคุณถ้าว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนงานสมมุติว่าในองค์กรของคุณเนี่ยบางทีคุณไม่จำเป็นขั้นที่จะต้องลาออกจากบริษัทก็ได้ถ้าองค์กรของคุณมีสาขาถ้าเป็นตัวอย่างที่ยกไว้เมื่อครู่นี้คือจำเป็นจะต้องกลับไปทำงานที่จังหวัดบ้านเกิดนะแล้วเผอิญว่าองค์กรของคุณมีสาขาอยู่ในจังหวัดนั้นเจ้านายเขาก็จะช่วยนะให้คุณสามารถโยกย้ายไปได้โดยที่เขาเห็นความจำเป็นของคุณอันนี้คุณก็ต้องไป แจงให้เจ้านายท่านทราบด้วยนะคะว่าคุณมีความจำเป็นนะจะต้องกลับไปอยู่ที่ใกล้พ่อแม่อะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือมีความจำเป็นอะไรก็ตามอะค่ะนะที่จะต้องโยกย้ายแล้วเผอิญว่าองค์กรของคุณเนี่ยมันมีที่ให้คุณโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะไม่ถึงขั้นว่าจะต้องลาออกจากงานที่บริษัทเดิมก็ได้นะคะแต่ว่าเป็นการโยกย้ายสาขาโยกย้าย จังหวัดอย่างนี้ก็ได้ค่ะซึ่งเจ้านายจะช่วยเหลืออย่างดีนะคะในขณะที่เพื่อนร่วมงานก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเดิมเพื่อนร่วมงานเดิมหรือว่าเมื่อโยกย้ายไปแล้วจะไปเจอคนใหม่ๆคุณก็จะเจอกับคนที่ดีทั้งสิ้นเลยนะหรือบางทีมันจะเป็นเรื่องของที่ตัวคุณเองเนี่ยสุขภาพอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยในการทำงานแบบเดิมเท่าไหร่งานแบบเดิมมันอาจจะต้องแบบ active มากๆตอนนี้เราอยากทำงานนั่งโต๊ะและเพื่อสุขภาพของเราอะไรอย่างนี้ก็ได้นะบางทีก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเจ็บป่วยหนักก็ได้นะ แต่ว่าไพ่จบไพ่สรุปเป็นไพ่ของความเจ็บป่วยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณด้วยนะคะว่าพื้นดวงเดิมเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเสียเยอะก็อาจจะเจ็บป่วยเยอะถ้าเกิดว่าเสียไม่เยอะมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องปรับนะปรับเวลาชีวิตนะจะต้องทำงานที่จะต้องได้กินอาหารที่มันตรงเวลาไม่ใช่งานที่มันไม่เป็นรูทีนนะจะต้องเปลี่ยนไปทำงานรูทีนบ้างแล้วนะคะเพื่อที่ได้ชีวิตได้กินเป็นเวลาได้นอนเป็นเวลาบางทีมันอาจจะแค่นี้ก็ได้นะคะแล้วคุณสามารถไปแสดงความต้องการตรงนี้กับเจ้านายได้นะคะแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ช่วยเหลืออย่างดีทำให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยก็ไปสู่ในทิศทางที่คุณอาจจะไม่ได้เต็มใจที่จะเปลี่ยนไม่ได้อยากนะคะแต่ด้วยความจำเป็นของชีวิตเนี่ย คุณก็จะต้องเปลี่ยนแต่ว่าก็จะมีคนรอบข้างที่คอยช่วยเหลือมีทีมงานนะทีมงานนี่ได้ไพ่ The Magician เลยทีมงานเก่งทีมงานเป็นผู้วิเศษนะคะอบอุ้มได้นะดังนั้นเนี่ยสมมติว่าคุณจะต้องเปลี่ยนไปทำงานที่เอ๊ะทีแรกคุณก็ไม่ได้มีความรู้มีประสบการณ์มาก่อนคุณก็สามารถ ที่จะพึ่งพาอาศัยทีมงานได้ เพื่อนร่วมงานนั่นแหละค่ะก็จะเป็นตัวช่วยอย่างดีนะคะคอยสอนงานหรือบางทีเนี่ยคุณอยู่ในจุดที่คุณอาจจะเจ็บป่วยงานสะดุดนะคะไม่สามารถที่จะมาทำงานแบบ full time ได้อาจจะต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยน contract จากที่เราเป็นพนักงาน full time ก็อาจจะเป็น part time นะแล้วก็ส่วนในเรื่องของคนรอบข้างเนี่ยเขาก็เข้าใจและเขาก็มาช่วยเหลือในจุดที่บางทีเราทำงานไม่ทันนะเพราะว่าเราอาจจะมีจุดสะดุดในชีวิตด้านอื่นนะคะ ก็มาช่วยเหลือตรงนี้มีตัวช่วยที่ดี ในเรื่องของลูกน้องก็เช่นเดียวกันนะคะไพ่ลูกน้องนี่ก็ได้ไพ่ของคนที่มีความ active นะได้ไพ่ หนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าไพ่มันเล็กไปหน่อยดังนั้นบางทีลูกน้องอาจจะไม่ถึงขั้นโอ้โหเป็นมือซ้ายมือขวาทำงานแทนคุณได้เลยคุณไม่ต้องไปทำงานเลยก็ได้นะลูกน้องจัดการให้เสร็จหมดไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่ว่าลูกน้องเนี่ยก็มีไฟนะคะไพ่ไม้เท้านี่เป็นคนที่มี passion สูงในการทำงานชอบทำงานรักการทำงานมีไอเดียใหม่ๆนะแต่ว่าก็จะเป็นอะไรที่อาจจะเป็นไอเดียเล็กๆไม่ได้ถึงขั้นที่จะขับเคลื่อนองค์กรแทนคุณได้นะคะขับเคลื่อนบริษัทแทนคุณได้อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่อย่างน้อยเนี่ยคุณก็มีลูกน้องที่เขามีความขยันขันแข็งมีความตั้งใจดีในการที่จะทำงานและถ้าช่วงเวลาไหนที่ความจำเป็นของชีวิตของคุณเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องไปทำอย่างอื่นอ่ะไม่สามารถมาทำงานได้คุณก็จะอุ่นใจอ่ะว่าคุณสามารถที่จะไว้อกไว้ใจลูกน้องได้ไม่มีการคดโกงอะไรค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของรายรับนะคะแต่อยากให้มาดูไพ่ใบที่2ก่อนเป็นตำแหน่งของรายจ่ายได้ไพ่10ดาบเลยแล้วก็เมื่อกี้ตามที่บอกไปนะคะไพ่จบไพ่สรุปของคุณที่เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินนะคะยังไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความรักนะได้ไพ่4ดาบนะ4ดาบคือความสะดุดคือการเจ็บป่วยดังนั้นชีวิตของคุณเนี่ยมันมีความสะดุดซึ่งอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินเพราะว่าการเงินเนี่ยก็ได้ไพ่เสียเยอะนะคะแปลว่าคุณมีเกณฑ์มีเหตุที่จะต้องใช้เงินเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตัวคุณเองหรือสุขภาพของคนที่คุณดูแลอยู่แต่บางทีก็ไม่ใช่ก็ได้นะอาจจะเป็นเรื่องของข้าวของใหญ่ๆแต่หักเสียหายมากเลยนะอย่างเช่นบ้านช่องนะคะบ้านช่องรถราเนี่ยมันเสียหายเยอะนะคะทำให้มันจะต้องใช้เงินเยอะอะนะหรือบางทีแบบบ้านเก่าแล้วอะแล้วมันก็ถึงเวลาที่มันจะต้องโอ้โหผุพังต้องซ่อมแซมถ้าไม่ซ่อมแซมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วมันก็จะเป็นต้องใช้เงินเยอะดังนั้นเนี่ยงานเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะคุณก็เลยจะต้องมาหางานใหม่ที่มันเปิดโอกาสให้คุณสร้างเงินสร้างรายได้ได้หลายทางมากขึ้นการหางานใหม่ตรงนี้การได้งานใหม่ตรงนี้เนี่ยดูทรงแล้วไม่น่าจะได้งานใหม่ที่จะทำให้คุณได้รายรับเพิ่มขึ้นจากงานงานเดียวแต่การหางานใหม่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ทำให้คุณจะมีเวลามากขึ้นเพื่อที่จะไปหางานเสริมอีกเยอะแยะนะอาจจะมีจ็อบ2จ็อบ3อย่างเงี้ยเพราะว่าไพ่ในตำแหน่งรายรับมันเป็นไพ่ของการได้รายได้หลายทางมากกว่าที่จะได้มาก้อนเดียวแบบใหญ่ๆดังนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้มองงานใหม่ในเรื่องของการที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะแต่มองเป็นงานที่เราสามารถที่จะมีเวลานะเพียงพอที่เราจะสามารถมาปลีกทำอย่างอื่นได้ทีนี้เราต้องมองหา skill ของเราแล้วว่าเรามี skill อะไรบ้างที่เราจะสามารถทำงานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานประจำนะแล้วก็งานเสริมก็อาจจะต้องมองไปในเรื่องของงานอดิเรกนะคะหรือtalent ส่วนตัวของเราอะว่าเรามีอะไรบ้างก็ต้องขุดเอาตรงนั้นอะมาใช้ให้หมดนะคะซึ่งจริงๆคุณก็จะมีไอเดียตรงนี้นะไอเดียในการหาเงินหารายได้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของพวกสื่อโซเชียลออนไลน์เป็นไพ่ของพวกของสวยๆงามๆด้วยนะคะดังนั้นงานหลักของคุณเนี่ยที่คุณเปลี่ยนแปลงไปจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะสามารถทำงานหลักแล้วยังมีเวลาที่จะทำงานเสริมที่เกี่ยวกับพวกออนไลน์หรือเกี่ยวกับพวกของสวยๆงามๆให้มันสร้างเงินสร้างรายได้ขึ้นมาได้นะก็จะมีรายได้หลายทางเข้ามาตรงนี้เพียงแต่ว่ารายได้หลายทางพวกนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ทำให้คุณมีเงินเหลือเก็บเท่าไหร่เพราะว่ารายจ่ายคุณเยอะมากนะมีรายจ่ายเต็มไปหมดเลยจนทำให้เนี่ยก็คือหมุนเงินนะคะรับเข้ามาแล้วก็หมุนออกไปรับเข้ามาแล้วก็หมุนออกไปถ้าไพ่รายจ่ายเป็นแบบนี้เนี่ยก็แปลว่า ไม่น่าจะเหลือเงินเก็บไพ่จบไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ดาบเลยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างที่บอกคุณมีตัวช่วยเยอะถ้าเกิดว่ามันติดขัดตรงไหนจริงๆไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่เครือญาติก็ได้ผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะคะก็สามารถจะช่วยเหลือได้นะพวกพ้องเพื่อนฝูงก็ช่วยเหลือได้พวกพ้องเพื่อนฝูงคุณได้ไพ่ใหญ่นะเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์เหมือนกันที่พวกพ้องเพื่อนฝูงเนี่ยเขาจะ กำลังอู้ฟู่อยู่แล้วก็จะต้องมีใครบางคนน่ะในหมู่เพื่อนฝูงของคุณน่ะที่เขาอัธยาศัยดีนะแล้วเกิดว่าคุณเคยช่วยเหลือเขามาก่อนนะคุณสามารถที่จะกลับไปขอความช่วยเหลือเขากลับได้เขาจะช่วยนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยได้ไพ่ The Star ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่ต้องรอคอยเนิ่นนานถึงจะสมหวังดังนั้นใครก็ตามที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มันเนิ่นนานแล้วนะคะเป็นหลายๆเดือนหรือบางทีเป็นแรมปีเลยแล้วก็ไม่เคยถูกสักทีเนี่ยเดือนนี้มีโอกาสนะแต่ถ้าคุณมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างสม่ำเสมอบางคนไม่เคยเสี่ยงโชคดวงด้วยซ้ำนะคะบางคนก็นานๆทีอย่างเงี้ยนะก็เดือนนี้ไม่ต้องไปเสี่ยงมันเพราะว่ามันต้องเป็นความหวังที่เรารอคอยมาเนิ่นนานคือไม่ใช่ว่าหวังแล้วไม่ลงทุนอะไรเลยนะหวังว่าจะถูกแต่ไม่ได้ซื้อ ลอตเตอรี่อะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะหวังแล้วต้องลงทุนแล้วลงทุนแล้วก็ผิดหวัง <laughs> อย่างเงี้ยมาหลายเดือนแล้วนะคะหลายงวดแล้วเนี่ยเดือนนี้มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ แล้วก็ไพ่จบไพ่สรุปอย่างที่บอกไปนะคะมันมีเกณฑ์ในเรื่องของความเจ็บป่วยเข้ามาเกี่ยวพันในชีวิตนะทำให้การดำเนินชีวิตอาจจะสะดุดไปไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนที่คุณดูแลอยู่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณดูดวงเซตนี้แล้วเนี่ยคุณมันยังไม่ถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะก็ถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณยังแข็งแรงอยู่เลยนะก็อย่าไปประมาทนะจริงๆแล้วก็ควรที่จะไปแก้เคล็ดมันไปซะเลยเผื่อที่ว่าเรารู้ก่อนเราแก้เคล็ดแล้วเนี่ยมันจะได้ผ่อนหนักเป็นเบานะคุณก็เดินเข้าโรงพยาบาลไปซะเลยไปตรวจร่างกายนะเน้นเจาะเลือดเน้นให้เสียเลือดเน้นที่เจ็บตัวนั่นแหละค่ะนะคะแล้วดูเลยว่าเราเจ็บป่วยตรงไหนแล้วรักษาเลยนะคะก่อนที่มันจะมาถึงเดือนนี้นะบางทีจากที่มันเป็นอะไรแบบว่าถ้ามันถึงเดือนเนี้ย มันอาจจะเป็นมากแล้วแต่ถ้าเรารู้ก่อนนะคะมันก็อาจจะไม่ใช่ไม่เป็นหรอกแต่ว่าเรารู้ก่อนเราก็รักษาก่อนนะคะรักษาตอนที่มันยังเป็นไม่มากเนี่ยมันก็จะได้หายเร็ว นะหรือถ้าเกิดว่าคุณคิดว่ามันไม่ใช่เป็นตัวคุณหรอกนะคะคุณก็ต้องไปดูคนที่คุณดูแลอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่นะคะบุตรหลานสัตว์เลี้ยงก็นับนะ นะคะตรงนี้คุณก็ไปลองดูนะคะพาไปตรวจร่างกายซะเลยถ้าเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆก็รีบรักษานะอย่ารอให้จนถึงเดือนนี้เดี๋ยวบานปลายหรือถ้าจะออกแนวว่าทำบุญแก้เคล็ดนะคะก็ได้ก็ลองทำดูนะคะถ้าเชื่อในเรื่องนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทำบุญโรงศพทำบุญสังฆทานยานะคะปล่อยสัตว์ที่กำลังจะโดนเชือดอะไรพวกเนี้ยนะหรือว่าบริจาคเลือดก็จะเป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนะในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะไพ่เรื่องความรักเนี่ยไพ่สวยทุกใบดังนั้นเนี่ยไม่ว่าการดำเนินชีวิตของคุณจะสะดุดแค่ไหนไปเจออุปสรรคปัญหาอะไรมาเนี่ยให้รักเยียวยาหัวใจได้ เริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ใบแรกนะคะได้ไพ่8เหรียญนะ8เหรียญคือความขยันขันแข็งถ้าพูดในเรื่องของความรักก็แปลว่าเจอคนขยันจีบเจอคนที่เข้ามาแบบสม่ำเสมอจะเช้าถึงเย็นถึงหรือเปล่าเนี่ยอันนั้นแล้วแต่สม่ำเสมอถ้าเกิดว่าทักเช้าเย็นก็จะทักเช้าเย็นอย่างนั้นสม่ำเสมอถ้าทักแค่ครั้งละวันวันละครั้ง ก็จะทักอย่างนั้นแหละวันละครั้งนะคะมาคุยมาหาเนี่ยนะคะมันจะสม่ำเสมอมีความเสมอต้นเสมอปลายนะคะอันนั้นก็แล้วแต่จะมากน้อยแต่จะเสมอต้นเสมอปลายแล้วมันมีความมั่นคงตรงนี้ด้วยลักษณะของไพ่เหรียญนะความมั่นคงก็แปลว่าเขามีความจริงใจแล้วก็เขาน่าจะเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยก็อาจจะกำลังต้องการใครสักคนที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินอยู่พอดีเพราะช่วงเวลานี้การเงินมันสะดุดนะคะดังนั้นคนคนนี้ก็เข้ามาในจังหวะที่ดีอาจจะเจอกันจากการที่คุณสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้เพราะว่าเดือนนี้มีโอกาสที่คุณจะมีงานเข้ามาหลายทางนะมันก็จะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณได้เจอคนใหม่ๆคุณมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานด้วยการเจอคนใหม่ๆเนี่ยมันก็เป็นโอกาสแหละที่จะเจอใครบางคนนะคะที่สะดุดตาสะดุดใจกันแล้วก็เข้ามาคุยกันแล้วมันมีความเอออเอออแล้วก็พอเขาสามารถเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของการเงินได้แล้วเขาก็ยังสม่ำเสมอด้วยเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกอบอุ่นใจ ไพ่จบไพ่สรุปมันก็เลยเป็นไพ่ของความอบอุ่นนะไพ่6ถ้วยทีนี้6ถ้วยเนี่ยมันแปลว่าเป็นเรื่องของคนคุ้นเคยได้ด้วยนะดังนั้นคนคนนี้เนี่ยบางทีอาจจะเพิ่งเจอกันในช่วงเดือนนี้แต่จริงๆอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของวัยเด็กอาจจะเป็นเพื่อนในสมัยเด็กๆนะคะ เคยเรียนหนังสือด้วยกันมาสมัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้กลับมาเจอกันใหม่หรือว่าสมัยมหาลัยอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เรามีการเปลี่ยนแปลงทางด้านชีวิตแล้ว ก็เลยได้เหมือนจักรวาลนะคะก็คือดึงดูดให้ได้มาเจอกันกลับมาเจอกันใหม่อย่างนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นคนคุ้นเคยแนะนำมาอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนนะคะคนรู้จักแนะนำมานะมันก็จะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่คนแปลกหน้าแบบซะทีเดียวแล้วก็ด้วยความสม่ำเสมอของเขาด้วยความที่เขาเข้ามาแบบ ขยันจีบนะคะก็เลยทำให้เรามีความอบอุ่นใจตรงนี้ดูว่ามันเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเราได้แต่ไม่ได้แปลว่าการที่เขาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินไม่ได้แปลว่าเราจะต้องจำเป็นจะต้องไปหยิบยืมเงินเขานะก็คือถ้าเกิดว่าเขาให้ยืมก็โอเคถ้าคุณกำลังเดือดร้อนอยู่นะคะแต่ว่าก็เชื่อว่าไม่จำเป็นจะต้องเอ่ยปากนะ ทีเนี้ยในเรื่องของการสานสัมพันธ์เนี่ยคิดว่ามันน่าที่จะ smooth กว่าถ้าคุณไม่ได้ไปเอ่ยปากยืมเงินเขานะคะแต่ว่าเขาจะเป็นที่ปรึกษาให้ได้ถ้าเกิดว่าเขารู้สึกเห็นอกเห็นใจอยากจะให้หยิบยืมเงินอันนั้นคุณก็รับมาอันนั้นแล้วแต่แล้วกันนะคะแต่ดูว่ามันก็ไปในทิศทางที่ดีค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะได้ไพ่ของการพัฒนาขึ้นนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการพุ่งเข้าหาและเป็นไพ่ของการเดินทางหรือว่าพวกสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะดังนั้นมีโอกาสทีเดียวที่จะได้เดินทางร่วมกันกับคนคุยหรือว่าได้คุยกันมากขึ้นผ่านพวกสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะแล้วก็เป็นไพ่ของการพัฒนาขึ้นแปลว่าการที่ได้คุยกันมากขึ้นหรือการได้เดินทางร่วมกันเนี่ยมันทำให้มันมีความรู้สึกมั่นคงมากขึ้นมันมี passion นะคะไพ่ไม้เนี่ยไม้เท้าเนี่ยมันเป็นไพ่ธาตุไฟธาตุไฟคือแรงปรารถนานะคะมี passion ต่อกันดีดังนั้นยิ่งได้ทำกิจกรรมร่วมกันเยอะๆแล้วดูว่ามันน่าจะเป็นกิจกรรมที่มีความมีทัศนคติไปในทิศทางเดียวกันการเดินทางก็ไปทิศทางเดียวกันหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เงินการ plan ทริปต่างๆนะคะคือไปในทิศทางเดียวกันหมดซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมั่นคงมากขึ้นมันสามารถที่จะพัฒนาได้แล้วพอไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยมันเป็นไพ่ของความอบอุ่นใจมันเป็นไพ่ของความดีต่อใจแบบนี้ก็มีโอกาสสูงมากทีเดียวนะคะที่ คุณจะได้ให้สถานะกันละกันนะคะจากคนคุยมาเป็นสถานะเป็นแฟนเป็นที่รักของกันละกันนะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้อย่างที่บอกมันเป็นไพ่ของคนคุ้นเคยดังนั้นเนี่ยการให้สถานะกันและกันเนี่ยจะเป่าประกาศหรือไม่เป่าประกาศมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยเนี่ยคนคุ้นเคยก็คือคนสนิทของคุณหรือคนสนิทของเขานะพูดง่ายๆคือเพื่อนสนิทคุณนั่นแหละอย่างน้อยมันจะไม่ได้รู้กันแค่2คนอย่างน้อยเพื่อนสนิทคุณและเพื่อนสนิทเขาจะต้องรับรู้ความสัมพันธ์นี้นะถึงแม้บางคนอาจจะไม่ได้แบบหูชอบเป่าประกาศอะไรมากมายนักนะคะในเรื่องของตอนนี้เรามีแฟนแล้วนะไม่ได้อยากที่จะต้องขึ้น status ว่าเราแบบ in relationship ขนาดนั้นนะคะแต่อย่างน้อยเพื่อนสนิทคุณเพื่อนสนิทเขาจะได้รับรู้นะคะตรงนี้มันก็จะทำให้มีความรู้สึกมันมั่นคงมากขึ้นว่าความรักของเราเนี่ยมันมีสักขีพยานนะไม่ใช่รู้กันแค่2คนแล้วถ้าเกิดว่าเกิดคนนึงแปล แปรผันไปนะคะก็ไม่มีสักขีพยานว่าเราคบเราคุยกันนะเพราะว่าคุยกันแบบไม่มีใครรับรู้นะคะมันก็จะมีคนรับรู้บ้างมีสักขีพยานบ้างอาจจะไม่ได้ถึงเข้าขั้นป่าวประกาศแต่มันก็ทำให้มีความรู้สึกอบอุ่นใจมั่นอกมั่นใจมากขึ้นในกันและกันนะซึ่งตรงนี้เนี่ยดูว่าคุณอาจจะมีปัญหาชีวิตด้านอื่นมาด้วยตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นความอบอุ่นใจให้กับคุณสามารถเยียวยารักษาแผลใจที่คุณไปเจ็บช้ำเรื่องอื่นมาให้กับคุณได้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วนะคะได้ไพ่1ถ้วย1ถ้วยคือของขวัญจึงมีโอกาสสูงมากเลยนะที่คนรักเนี่ยจะให้ของขวัญถูกใจแต่อาจจะไม่ใช่ของแบบใหญ่โตมหาศาลอะไรนะคะมันเป็นไพ่เลข1เป็นไพ่เล็กๆนะอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่ามันก็จะทำให้คุณอุ่นใจทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันแช่มชื่นหัวใจนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณได้ดีนะคะไพ่เลข1พอมาผสมกันกับไพ่6ถ้วยเนี่ย6ถ้วยคือเรื่องของการย้อนกลับไปนะในวัยเด็กแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นวัยเด็กเสมอไปนะมันเป็นการย้อนกลับไปในช่วงเวลาแรกๆที่เราคบกันก็ได้นะคะอาจจะช่วงที่เป็นโปรโมชั่นเลยตอนที่คบหากันใหม่ๆตอนนั้นเนี่ยนะคะ เช้าถึงเย็นถึงยังไงเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นหรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปท่องเที่ยวเดินทางหรือไปในสถานที่ที่เราเคยนัดเดทกันแรกๆแล้วเรามีความสุขใจนะกลับไปตรงนั้นอีกย้อนไปตรงนั้นอีกแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความอบอุ่นใจมันมีความดีต่อใจนะตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับคุณได้ดีเลยจากที่คุณเหนื่อยล้ามาหรือคุณอาจจะเจ็บป่วยมาแต่มันก็ไม่ได้เจ็บป่วยขนาดหนักหรอกคุณมันเป็น4ดาบนะคะไพ่ประจำตัวคุณเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินชีวิตและการงานการเงินเนี่ยนะคะ4ดาบไม่ถึงขั้นแบบโหเจ็บป่วยแบบหนักนะคะเพียงแต่ว่ามันก็ออดๆแอดๆนะเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้สบายตัวมากนักหรือบางทีตัวคุณเองก็ไม่ได้เจ็บป่วยเลยด้วยซ้ำแต่เป็นคนที่คุณดูแลอยู่แล้วบางครั้งเนี่ยเราต้องดูแลคนป่วยแล้วมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยคนรักก็เลยมาช่วยพาคุณไปพักใจพาไปผ่อนคลายพาไปในสถานที่เท่าที่ เวลาและโอกาสจะเอื้ออำนวยนะคะ คุณอย่างที่ยกตัวอย่างไปอย่างเช่นคุณอาจจะต้องไปดูแลพ่อแม่อย่างเงี้ยนะคะที่อาจจะแก่ชราอาจจะไม่ได้เจ็บป่วยหนักก็ได้นะแต่แก่ชรานะคะอาจจะต้องใช้เวลากับท่านเยอะทีนี้บางทีเราก็เหนื่อยเราก็อาจจะ มีคนรักเนี่ยมาพาเราไปทานข้าวนะในที่ที่เราเคย ไปเดทกันในสมัยแต่เก่าก่อนนะคะได้เวลาพักผ่อนได้เวลาส่วนตัวได้ชั่วโมงต้องมนได้เวลาที่ดีต่อใจตรงเนี้ยมันก็เป็นการชาร์จแบตตัวคุณให้คุณมีแรงกายแรงใจเพื่อที่จะไป ดำเนินชีวิตที่มันขรุขระขรุขระของคุณต่อไปนะเพราะฉะนั้นถือว่าความรักเดือนนี้ดีมากนะดีมากแล้วก็ใครก็ตามที่หวังในเรื่องของการมีบุตรนะด้วยไพ่2ใบนี้เนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสมีข่าวดีในเรื่องนี้ด้วย นะสมหวังนะคะไม่ว่าจะเป็นการตั้งท้องตั้งครรภ์หรือว่าอาจจะเป็นการคลอดลูกในช่วงเดือนนี้ก็คลอดลูกได้อย่าง smooth ดีค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายในรูปแบบของ e-book นะคะ อยู่ในเว็บ Meb e-book ถ้าสนใจก็แนะนำให้ไปหาซื้ออ่านกันได้นะคะ ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description หรือว่าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะ แล้วก็ท่านที่ชื่นชอบการฟังนิยายเสียงนะคะ เกดมี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อว่าช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปฟังนิยายเสียงของเกดได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ